สวัสดีค่ะทุกคนเนี่ยกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้แพทจะมาทำคลิปวิดีโอนะคะ Get Ready with me นะคะ เป็นการแต่งหน้าโดยที่จะใช้เครื่องสำอางส่วนมากเนี่ยเป็นของใหม่นะที่แพทแบบว่าเพิ่งได้ลองใช้เมื่อช่วงไม่นานมานี้นะคะ ก็คือจริงๆอะรู้ตัวเลยว่าเป็นคนที่ไม่ได้เปลี่ยนแบบพวก makeup routine อะไรเงี้ยมานานมาก คือทุกคนจะเห็นได้เลยว่าแบบช่วงปี 2 ปีที่ผ่านมาคือแพทเป็นคนที่แบบใช้อะไรก็ใช้จนหมดอะไรเงี้ยไม่ค่อยได้มีอะไรมาอัปเดตกันเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าช่วงนี้รู้สึกว่ามันก็ถึงเวลาที่เราจะแบบเปลี่ยนอะไรใหม่ๆ มาลองเล่นกันบ้างแล้วนะคะ ก็มีซื้อของเล่นอะไรมาใหม่เยอะแยะมากมายก็เลย วันนี้อยากจะมาแต่งให้ทุกคนดูไปพร้อมๆกันเลยว่าแบบเอ้ยมีของใหม่อะไรดีๆบ้างจริงตอนแรกเลยแพทก็คิดว่าแบบจะแบบเป็นของใหม่ทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่ว่าเท่าที่สังเกตดูคือแทบจะแบบ 80% ของของใหม่ที่แพทจะเอามาใช้ในวันนี้คือเป็นของแบรนด์ไทยทั้งหมดเลยนะคะทุกคนคือแบบช่วงนี้อินพวกแบบเครื่องสำอาง beauty blogger หรือว่าพวกแบรนด์ไทยต่างๆนะคะรู้สึกว่าทำออกมาได้ดีแล้วก็ราคาไม่แรงด้วยนะก็ไปเริ่มแต่งกันเลยดีกว่านะคะนี่ก็ทากันแดดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งแพทก็ใช้เป็นของ Q Press นะคะ ตัวที่เป็น Tone Up นะนี่คือใช้มาแบบ 3-4 หลอดแล้วชอบมากๆนะทุกคนคือเนี่ยทาแล้วหน้ามันจะมีความแบบดู bright ดูใสขึ้น มาเริ่มกันใน part ของ base กันก่อนเลยนะคะ ใช้เป็นตัว cushion นะคะของ Jovina นะคะแพททำ review แยกไว้ด้วยแล้วนะ ตัวนี้ถ้าเกิดใครยังไม่ได้ดูก็วนกลับไปดูได้นะคะนี่แพทใช้เป็นเบอร์ 02 Light Beige นะคะ คือชอบมากมีความแบบพอดีผิวสุดๆนะคะ แต่นิดเดียวมันก็แบบว่าสุดปังเลยนะ ช่วงนี้คือรู้สึกว่ารอยสิวอะไรอย่างเงี้ยดีขึ้นเยอะมากจากสมัยก่อนนะทุกคนแล้วก็มีความแบบหน้าใสขึ้นซึ่งภูมิใจมากๆนะคะทำให้เราไม่ต้องใช้แบบว่า cushion รองพื้นอะไรเยอะแยะ บอกเลยว่า cushion ตัวนี้ตั้งแต่แบบลองใช้มาก็ชอบนะ คือรู้สึกว่ามันแบบบางเบาแล้วก็ปกปิดดีนะคะ แล้วมันก็แบบสามารถบิวได้ให้มันแบบว่ามีความปกปิดมากขึ้นเลยอย่างเงี้ยแล้วคือไม่หนักหน้าดีชอบมากนะคะทุกคนเสร็จเรียบร้อยแล้วคือเนียนมากนี่ให้ดูแบบใกล้แบบว่า super HD เลย หน้าเนียนแบบเนียนมากๆนะคะ แล้วก็ ผิวมันดูแบบมีความเป็นธรรมชาตินะ มาทาคอนซีลเลอร์นะคะ นี่ก็เป็นตัวใหม่เหมือนกันนะคะ เพิ่งลองใช้แค่แบบไม่กี่ครั้งนะ เป็น lilybyred Magnet Fit Liquid Concealer นะคะแพทใช้เบอร์ 21 นะทุกคน คือเห็นเขาว่าแบบ เฮ้ย อันนี้มันดี แล้วก็แพ็กเกจน่ารักมาก คือมีความแบบเกาหลีมินิมอลมากนะคะ ก็แต้มไปเลยที่ใต้ตา สีแบบกำลังพอดีผิวมาก ขั้นตอนถัดไปจะเป็นการเซตแป้งฝุ่นนะทุกคน ซึ่งอันนี้ไม่ใช่สิ่งใหม่แต่ว่าเป็นสิ่งเดิมที่ใช้มานานแล้วนะคะ เรารู้สึกว่าแบบชอบก็ใช้ไปเรื่อยๆนะไม่ได้เปลี่ยนอะไรเป็นศรีจันทร์ Bare to Perfect Translucent Powder นะคะ แป้งฝุ่นตลับม่วงในตำนานนะ คือแบบชอบมากอะใช้มาประมาณ 3-4 ตลับแล้วนะ คุมมันดีแล้วแบบเซ็ตเครื่องสำอางโอเคมาก ในส่วนของงานคิ้วนะคะ ล่าสุดไปได้อันนี้มาเป็น sasi Brow to be Auto Pencil นะคะ เบอร์ 10 Light Brown นะคะ คือแพทก็ใช้พวกดินสอเขียนคิ้วแบบหัวเล็กๆมานานแล้ว แต่เหมือนแบบพอเราใช้ไปเราก็อยากลองเปลี่ยนยี่ห้อไปเรื่อยๆใช่ไหม ล่าสุดไปได้อันนี้มา คือรู้สึกว่ามันดีมากเลยนะ อันนี้ซื้อมาจาก Shopee นะคะ ทุกคนน่าจะประมาณ 60 กว่าบาทคือราคาดีมาก เขียนดีด้วย คือสีโอเคเลย แต่ว่าแพทรู้สึกว่าเนื้อเขามันมีความนุ่มนะ คือถ้าสมมติว่าเทียบกับพวก Merrezca Coslook อะไรอย่างเงี้ย อันนี้จะนุ่มกว่า คือมันเขียนง่าย แต่ว่ามันหมดเร็ว คือความนุ่มของมันคือแบบมันจะแบบหายไปเร็วอะไรอย่างเงี้ย ก็เขียนขอบคิ้วเสร็จแล้วนะคะ แพทก็จะใช้อันนี้นะ เป็นของ Brow It by น้องฉัตรนะคะ จะเป็นฝุ่นเขียนคิ้วแบบว่า 2 หลุมนะคะอันนี้จะเป็นสี Soft Brown คืออันนี้มันจะเป็นแพ็กเกจเก่านะ คือซื้อมานานมากแล้ว แต่ว่าไม่ได้หยิบมาใช้ว่าแบบมีอีกตัวหนึ่งที่ใช้อยู่เดี๋ยวจะให้ดู คือตอนแรกอะแพทใช้ของ Q Press ใช่ไหมแล้วมันแบบ พังมาก คือไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะ คือมันดีมาก แต่ว่าใช้จนแบบเป็นแบบนี้แล้วนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าเปลี่ยนเถอะอะไรอย่างงี้ ก็เลยไปหยิบอันนี้มาจากในกลุ่นะคะ ของน้องฉัตร คือจะบอกว่าดีมากๆเลยนะคะ คือตอนแรกก็แบบหวั่นใจว่าเฮ้ยสีนี้มันจะแบบอ่อนไปไหมอะไรอย่างเงี้ย สรุปเขียนไปแล้วคือแบบพอดีมากๆเลยทุกคน ต่อกันในส่วนของ shading นะคะ ก็แบบดั้งแล้วก็กรอบหน้าใดๆนะคะ ก็ใช้ของเมลินดานะทุกคน คือแบบเพิ่งสังเกตว่ามันแบบแบรนด์ไทยเยอะมาก อันนี้ก็เพิ่งได้มาเหมือนกันนะคะ เพราะว่าอันเก่าที่แบบใช้ของ Too Cool for School อะหมดแล้ว คือแบบใช้จนแบบ hit pan หมดหลุมเลยนะ ไปได้มาใหม่นะคะ คือถูกมากทุกคนแพทซื้อมาประมาณแบบ 80 กว่าบาทมั้งจาก Shopee มันจะเป็น shading ที่แบบมี 3 สีนะคะ จะมีสีอ่อนแล้วก็สีเข้ม 2 อัน ซึ่งมันจะเป็นสีแบบอมเทา ซึ่งแบบตอบโจทย์มากๆ เพราะว่ามันจะทำให้การเฉดของเราดูเป็นธรรมชาติ ก็ปกติที่แพทใช้ก็จะแบบวนๆทั้ง 3 หลุมนั่นแหละ แล้วก็แบบเฉดไปเลยนะคะ ไม่ได้มีการแบบว่าสีใดสีหนึ่ง แต่ว่าข้อเสียก็มีนะทุกคน คือด้วยความที่แบบราคามันถูกมากๆ แพทรู้สึกว่ามันเป็นผงอะคือเหมือนเวลาแบบจิ้มไปมันจะแบบฝุ่นฟุ้งมากๆนะคะ อาจจะแบบเลอะเทอะนิดนึง แต่ว่าพูดถึงในเรื่องของแบบสีอะที่มันเป็นสีแบบอมเทาอะคือแบบเลิศมากๆ แล้วก็ pigment แบบโอเคนะกลางๆ คือแพทจะไม่ชอบอะไรที่แบบ pigment แน่นเกิน เพราะว่ามันจะแบบควบคุมยาก อันนี้เราก็แบบบิวได้อะไรอย่างเงี้ย นี่ดังมาแล้วขอบหน้านะคะ ทุกคนหน้าเราก็จะดูแบบมีความมีมิติมากยิ่งขึ้น ในส่วนของตานะคะทุกคนก็เพิ่งสังเกตว่าของเมลินดาอีกแล้ว อันนี้คือบอกเลยว่า no spon นะ คือแบบซื้อมาใช้เองจริง เพราะว่าหลังๆรู้สึกว่าเมลินดาเขาทำแบบแพ็กเกจอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบเกาหลีมาก คือมันดูน่าใช้มากนะคะ แต่ว่าข้อเสียก็คือเป็นฝุ่นนั่นแหละ แต่ว่ารู้สึกว่าเอ้ยสีมันได้ราคามันโอเคนะ นี่ก็ประมาณ100มั้งได้มา 9 สีนะคะนี่เป็น Melinda Into the Mood Eye Palette นะคะนี่เป็นสี Easy Sunday นะเบอร์ 2 มันจะเป็นสีออกน้ำตาลน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกว่าให้ feel แบบ 3CE สไตล์นันดามาก คือแบบชอบ ก็คือใช้ palette นี้บ่อยนะคะ ก็จะใช้มือไปเลย เพราะว่าถ้าใช้แปรงอ่ะมันจะแบบมีความเป็นฝุ่นๆนะ ใช้สองสีนี้นะคะ ผสมกันก็ออกโทนแบบว่าน้ำตาลน้ำตาลนิดนึง เหมือนโชคดีที่แพทเป็นคนที่ไม่ได้แบบอินกับ eye shadow blush on หรืออะไรอย่างเงี้ยที่แบบ pigment แน่นๆ สไตล์สายฝออยู่แล้ว คือเป็นคนที่แบบชอบอ่อนๆ แล้วค่อยๆแบบบิวเอาอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยสามารถใช้พวกแบรนด์ที่แบบราคาไม่แรงแล้วแบบ pigment กลางๆอะไรเงี้ยไม่ติดไม่มีปัญหา เนื้อ matte ไปแล้วเดี๋ยวเราฟาด shimmer กันไปนิดนึงนะคะ เดี๋ยวปัดแก้มเรามาจะออกโทนชมพูนะ ขอใช้แบบอันนี้นะคะ สีกลางมันจะเป็นออกแบบอมชมพูนิดนึงนะ ก็แบบบายไปเลยจ้า ก็จะได้ตาประมาณเนี้ย คือแบบมันก็ไม่ได้วิงอะไรขนาดนั้น แต่ก็แบบรู้สึกว่ามันธรรมชาติดี คือหลังๆชอบอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกว่าแบบฟุ้งๆนะ ได้อยู่ ต่อกันที่อายไลเนอร์นะคะ นี้คือใหม่จริง คือยังไม่ได้แกะเลยนะ เป็นของยี่ห้อมี ซึ่งก็เพิ่งสังเกตว่าแบรนด์ไทยอีกแล้วนะคะ อันนี้ไปแลกซื้อมาจากวัตสันนะคะ มันจะเป็นมี Eyes on Me Liquid Eyeliner สีน้ำตาล คือไม่เคยใช้อายไลเนอร์สีน้ำตาลเลย คือปกติจะใช้สีดำอะไรเงี้ย คือถ้าสีน้ำตาลก็จะใช้เป็นแบบพวก ที่เป็นดินสอนะ นี่จะเป็น liquid สีน้ำตาลแท่งแรกในชีวิต เดี๋ยวมาแกะให้ได้ก่อนนะทุกคน รุ่นนี้เขาเขียนว่า only at Watson นะ ไม่แต่ว่าไม่รู้ว่า Shopee อะไรอย่างเงี้ยมีขายไหม เพราะว่า Shopee แลดูแบบว่ามีทุกอย่างอะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวถ้ามีเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ ขนาดของแท่งค่อนข้างโอเคนะ แบบจับง่ายเลยนะคะทุกคน แล้วก็หัวโอเคเลย มีความแบบว่าแหลมๆนะ ดูเขียนง่ายมาก จะกรีดแบบธรรมชาติธรรมชาตินะคะ แบบว่าห่างห่างนิดๆ เรียบร้อยแล้วทุกคนธรรมชาติมาก คือดูแทบจะไม่ออกเลยว่าแบบกรีดอายไลเนอร์เหมือนแบบเกิดมาก็เป็นอย่างนี้เลย จากที่ได้ลองเขียนเมื่อกี้คือชอบมากนะ คือหัวนางอะแบบค่อนข้าง flexible ไปตามแบบตาของเราอะไรเงี้ย แล้วก็หัวเล็กคือเขียนง่ายเวอร์ มาต่อกันในส่วนของมาสคาร่านะคะ นี้ก็อันใหม่เหมือนกัน เพิ่งลองใช้ประมาณ 2-3 ครั้ง อันนี้เป็นของ canmake นะคะ ไปแบบว่าญี่ปุ่นกันบ้างเนาะ canmake Quick Lash Curler Long Mascara นะคะ เหมือนจะเป็นรุ่นใหม่นะ เพราะว่าสอยมาจาก Shopee เขาบอกว่าอันนี้รุ่นใหม่ก็เลยอะซื้อมา ซึ่งซื้อมาเป็นสีน้ำตาลนะคะทุกคน วันนี้มาแบบสไตล์ soft ๆเคยลองปัดมาสคาร่าสีน้ำตาลเลย รู้สึกว่ามันจะต้องประหลาดแน่เลย แต่ว่าพอได้ลองใช้ก็คือโอเคนะ คือมันทำให้แบบขนตาเราดูแบบว่าไม่เข้มเกิน มันดูแบบ soft ๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วคือความยาวอะไรเงี้ยก็คือได้ แล้วก็ไม่ไหลด้วยนะ ระหว่างวันก็ไม่แพนด้านะคะ นี่นะคะทุกคนให้ดูใกล้ๆ คือมันมีความแบบยาวแล้วก็งอนดีนะคะแล้วให้ลุคที่ดูมีความเป็นธรรมชาติอะคือมันไม่ได้แบบเข้มจ๋าอะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ย move on มาที่แก้มนะคะ แก้มอันนี้ก็อันใหม่เหมือนกัน แล้วก็เป็นแบรนด์ไทยด้วยนะคะ เป็นของยี่ห้อชีนะคะมันจะเป็น blush on รู้สึกว่าเขาจะมีอยู่สีเดียวเลย ไปโดนป้ายยามาจากพี่ไอซ์พาร์ดี้ที่เขาทำแบบว่ารวมเครื่องสำอาง beauty blogger อะไรเงี้ย แล้วก็ไปเห็นสีนี้มาแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นสีที่น่ารักมาก เราก็เลยไปโดนมานะคะจาก Shopee อีกแล้ว ก็ราคาประมาณแบบ 200 กว่าบาทนะ เปิดออกมาด้านในอะทุกคนมันจะมีความแบบไล่สีข้างบนจะอมส้มๆ coral แล้วก็ไล่มาแบบโทนชมพูนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะปัดวนเลยนะ สีมันสวยมากเคยเนี้ยแพทเคยใช้ประมาณแบบว่า 2-3 ครั้งแล้วนะ แต่ว่าเบามือนิดนึงเพราะว่า pigment แบบค่อนข้างแน่นนะคะ ปัดแล้วคือสีมันแบบน่ารักมาก คือมันทำให้แก้มเราดูเป็นแบบเด็กน้อยอะทุกคน ชอบมาก คือใครสายแบบว่าแต่งหน้าสดใสอะไรเงี้ยต้องมีนะนะคะ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายก็คือปากนะคะ ปากวันนี้จะใช้เป็นอันนี้นะ Super Shade Galaxy Dash นะคะ สี GD09 นะคะ อันนี้เป็นลิปที่สอยมาจาก Shopee อีกแล้ว เนื้อมันจะมีความ pigment ไม่ได้แน่นมาก มันจะมีความแบบเขาเรียกว่าอะไร ใสๆนิดนึงอะก็สีชัดอยู่ เดี๋ยวทาให้ดูแล้วกัน มันจะเป็นอมแดงๆ โทนอมแดงๆนะคะ คือทาง่ายมากเนี่ย ทานิดเดียวแล้วก็เกลี่ยได้เลยเนี่ย คือสีสวยมาก ความชอบอีกอย่างหนึ่งคือหอมมากอะกลิ่นเป็นแบบ feel คล้ายๆแตงโมนิดหนึ่งแล้วนะคะทุกคน finish look สำหรับวันนี้ก็คือจะเป็นลุคประมาณอย่างนี้นะ everyday look ใสๆ ก็วันนี้จะออกไปข้างนอกนะคะ เดี๋ยวมาเหอะเครื่องประดับอันใหม่ที่แพทได้มาให้ทุกคนดูกันด้วยดีกว่า ไหนๆก็แบบแต่งหน้าด้วยของใหม่แล้วนะคะสำหรับนาฬิกากับสร้อยที่แพทได้มาวันนี้นะคะ ก็คือเป็นของใหม่เหมือนกันคือเห่อะมากนะคะ เป็นของ Daniel Wellington ซึ่ง Daniel Wellington มันเป็นแบรนด์แบบที่ทำเครื่องประดับออกมาได้แบบสวยหรูดูแพงมาก แต่ว่าราคาเนี่ยก็ไม่ได้แรงมากนะ แล้วก็โปรโมชั่นเขาเยอะมากนะคะ ซึ่งตอนนี้เขาก็มีโปรโมชั่น Black Friday นะคะ ตั้งแต่วันที่ 16 ถึง 29 พฤศจิกายนนี้เลยนะคะ ทุกคนก็คือสามารถเข้าไปช็อปในเว็บของ Daniel Wellington ได้ แล้วก็ได้รับส่วนลดพิเศษคือเขามีแบบโปรเยอะมาก พวกนาฬิกาที่เป็นแบบพวก Classic Collection Petite Collection ที่อย่างที่แพทใส่อยู่อันนี้นะคะ นี่ก็คือจะลด 50% เลยนะทุกคน คือแบบถูกมากๆ มีของอย่างอื่นที่มาจัด Flash Sale ลดประมาณแบบ 30% นะคะ ถ้าใครนะคะช้อปปิ้งใช่ไหมแล้วก็ใช้โค้ดของแพทนะคะ pattypie 21 เนี่ย ทุกคนสามารถลด on top ไปได้อีก 15% เลย ก็คือสมมติว่าซื้อนาฬิกา 1 เรือนแล้วก็ใช้โค้ดแพทไปด้วยเนี่ย ก็คือจะลด 65% นะคะ ถ้าเกิดใครแบบกลัวว่าเอ้ยส่งมาจากต่างประเทศค่าส่งต้องแพงแน่เลยอะไรอย่างเงี้ย ก็คือส่งฟรีทุกรายการนะจ๊ะ ก็เป็นสร้อยคอที่แพทได้มาพร้อมกับนาฬิกานะคะ รู้สึกว่ามันแบบเฮ้ยใส่ง่ายอย่างวันนี้ใส่เสื้อสีแบบครีมครีมใช่ไหมมันก็จะ up look ให้ดูแบบมีอะไรมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็นาฬิกาก็คือน่ารักมากนะ จบไปแล้วสำหรับคลิปนี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะแบบชอบคลิปนี้กัน แล้วก็เป็นการอัปเดตเครื่องสำอางใหม่ๆไปในตัวด้วยนะคะเผื่อใครสนใจอยากจะไปช็อปตามเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ